เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ BYD แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนนะครับที่จะเข้ามาทำตลาด EV ในประเทศไทย BYD Thailand นั้นผลิตอะไร และมีเป้าหมายอย่างไร วันนี้รู้จักกับ BYD 3 นาทีรู้เรื่องครับ BYD Thailand นั้นจะถือว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์ พลังงานไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์ไฮบริดพวงมาลัยขวาที่สำคัญนะครับ เพื่อจัดจำหน่ายในประเทศ แล้วก็จะเป็นฐานผลิตที่ทำการส่งออกในประเทศที่ใช้รถยนต์พวงมาลัยขวาด้วย โดยมีการคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่า BYD นั้นจะเริ่มนำรถยนต์รุ่นต่างๆ นั้นทยอยออกสู่ตลาดภายในปลายปีนี้ ซึ่งเราจะได้เห็นโมเดลกันชัดๆ ในช่วงสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนครับ BYD นั้นย่อมาจากคำว่า Build Your Dreams ครับ เป็นบริษัทไฮเทคทางด้านเทคโนโลยีการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์ไฮบริดที่มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น โดยบริษัทนั้นเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2538 ครับ หลังจากนั้น 20 ปีให้หลังบริษัทก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับ BYD จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทั้งฮ่องกงและก็เซินเจิ้นนะครับ ซึ่งมีมูลค่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของทั้งสองแห่งนี้แห่งละ 100,000 ล้านหยวนครับ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ CNBC รายงานว่าผู้ผลิตรถยนต์ EV จากจีนแบรนด์นี้ สามารถเพิ่มยอดขายเพิ่มยอดการผลิตได้ถึง 1 เท่าตัวนะครับ ในเดือนพฤษภาคมครับ เป็นการตอกย้ำความสำเร็จแล้วก็ความนิยมนะฮะในฐานะผู้ผลิตแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนรายนี้ ซึ่งถือว่าอยู่ในอันดับที่ 3 ครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ BYD ได้ประกาศจำนวนยอดขายรถยนต์ไฟฟ้านะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2565 ออกมาครับ อยู่ที่จำนวน 641,000 คัน ถือว่าเป็นการแซงหน้าเทสลานะครับที่มียอดจำหน่ายในช่วงเดียวกันอยู่ที่ 564,000 คันครับ นั่นก็หมายความว่าทำให้ BYD นั้นคว้าตำแหน่งผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ สำหรับ BYD Thailand นั้นผู้บริหารในประเทศไทยบอกว่าภายในปี 2022 นี้จะเพิ่ม dealer ให้ได้ 30 dealer นะครับ แล้วก็ภายในปี 2023 จะเพิ่มให้ได้เป็น 60 dealer เพื่อที่จะครอบคลุมการทำการตลาดในประเทศไทย ที่จะรองรับกลุ่มลูกค้าทั่วประเทศครับ 3 นาทีรู้เรื่องแล้วนะฮะสำหรับ BYD Thailand ครับ แน่นอนครับการมาบุกตลาดครั้งนี้ของ BYD แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ ท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันรถยนต์ EV ที่เพิ่มตัวเลือกเพิ่มทางเลือกให้กับคนไทยมากยิ่งขึ้น จบครับ 3 นาทีรู้เรื่องนะฮะ BYD Thailand ผลิตอะไร ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ